หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Lodchong ครับ
ลายครับ
เรายองครับ อ๋อเฮ้ยแย่งกูเฮ้ยคนตายอยู่
ได้เหรอ
เออ
อะไรกันครับมากินส้มตำยั่ว FC กันครับขายพี่ภูมิเยอะๆนะก๊อฟด้วยเต้นี่คนนี้คนนี้เยอะ
พี่เต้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 โอ้ย
โอ้ยวันนี้กินกินส้มส้มกับช้อนครับ
ๆนี่ครับออเดอร์แรก
ผักครับพี่เต้กินไม่เป็น
ดีไหม
ไม่ชอบผักครับ
อันนี้ครับลอยครับ
พี่ภูมิพี่ภูมิกินน้ำโค้กเยอะสุดครับ
เขาเรียกว่าน้ำน้ำน้ำส้วมไอ้น้ำครุ
สมมติเออ
นั่นใครอะครับในตู้
ไม่
แม่มึงครับ
ไออันนี้น้ำน้ำกูใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้มึงกินนะครับ
เหมือนกันแหละ
อ๋อเหมือนกัน
ไม่เป็นไรครับ
มึง
มึงมึงมึงแนะนำสมาชิกในตู้
มึงเหมือนกูแต่กูไม่เหมือนกับมึงอะ
สมาชิกใหม่วงเรานะครับมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับเขาเรียกว่า
พอลิส แปดแปดตัว
ทุกตัวชื่อคล้ายๆครับปลาทอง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 แล้วก็ปลาทอง
ทำทำไมมันไม่ใช่สีทองอะครับ
มันมัน
มันเป็นปลา
มันเป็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 นถามถามแม่งดูมันมันมึงงั้นมึงเป็นคน
อย่าบอกใครเยอะอย่าบอกใคร
เพราะว่าอันนี้มันเป็นสีทองแล้วครับมันก็เลยไม่ต้องเป็นสีทอง
โอเคโอเค
ครับง่ายกว่า มันคือตะกร้าแอปเปิล
นี่นี่
โปรโมทร้านเราอยู่ร้านไหน
คล้ายๆกับเราเราเป็นไก่นะครับ
เรามานั่งร้าน
กูนั่ง
มึงมึง
อารุ
อายคน
เรามานั่งร้าน
อารุโนไทยครับ
อารุโนไทยครับ
อยู่ที่
ครับผม
ที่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 นครครับ
อินเดีย
จุดสังเกตครับมีต้นไม้ใหญ่ๆในร้านมีเห็ดด้วย
เห็นด้วยมีได้ไทยไทย
เห็ดเพิ่งงอกเมื่อกี้ครับ
ไกลไกล
ภายในภาย
เห็ดเพิ่งงอกเมื่อกี้
ภายในร้านมีซุ้มนะครับ
สาเหตุด้วยครับสาเหตุสาเหตุครับเหตุเหตุ
เห็ดเพิ่งงอกเมื่อกี้
มันคือเครื่องตกแต่งร้านที่สวยงาม
ภายในร้านมีซุ้มนะครับ
มีซุ้มไอ้เหี้ย
มีมีซุ้มเส้นกับอะไรนี่ครับอารุโนไทยเงียนเนียน
อุปกรณ์เรียกเรียกเรียกอะไรนะเขาเรียกแม่
เย้ยอุปกรณ์เรียก
เรียกแกมึงอย่าเคาะดิเข้ามา
ไม่ลองลอง test ทีเดียว
เตเตียงไงเดี๋ยวเขามา
อุปกรณ์อะไรนะ เวลาสั่งออเดอร์ตีทีเดียวทีเดียว
ใช้นี่ครับตีอ่ะใช้นี่ตีกูจับไว้กูจับไว้
พอเบาๆพอเบา
ไอ้ไอ้แบงค์เปิดเปิดเมนูเมนู
ตี เออก็มึงตีจริงเสียว
เมนูดู นี่ครับเมนู
เมนูครับ
ร้านนี้อาหารถูกทุกอย่างเลยครับ
อ่านี่มีอะไรมั้ง
มึงอย่าถ่ายอย่างนั้นดิถ่าย
โอ้ย เมนูเมนู
แบบโน้นนะเว้ยมันดูง่ายมัน
เมนู
เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
พลิกหัวอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรเลยเหรอครับโอ้ยอยู่หน้านี้ไอ้สัตว์โอ้ย
โอ้ยร้านนี้ขายอะไร
โง่จริง
เบอร์เกอร์
โง่ เบอร์เกอร์ป้า
ว่าสติ๊ก
นี่ลาบแล้วครับลาบน่าน่ากินทุกอย่างครับน่ากินทุกอย่างว่างๆก็แวะมาได้ครับ
ไปเลย พิซซ่า เนี่ยอันนี้อันนี้ถ้าหิวก็กินได้เลยครับฟังมา
อันนี้ก็กินได้ครับ
เสียบเสียบไม้ย่าง
คล้ายๆ
ออเด
เลย
กัน
อร์เทพ
สิบ
มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนแห่งวงอีโคไลครับ
เก่งอีโคไลครับ
ฉายาครับฉายาแล้วก็
มิสเตอร์บีนนะอะอะอะไรดีอะเอาเอาเอาอะไรเอาบิน
ขี้เอียง
potato ครับ
จะตาย
ลูกศิษย์เอ่อภูมิกระจองแฟนคลับ
เฮ้ย ตายอยู่ตายอยู่
เสียหายหมดเลยสัตว์
ได้อยู่ได้อยู่แปะ
เอาเต้ครับเต้
แปะกี้
ไอ้แปะไอ้แปะ
เต้ครับเต้
ทำทำไม
ก๊อกกระเดืองแตกครับผมโอ้ย
ก็กระเดินแดง
พอแล้ว